ครับ โอ้โหหอยแครง ตัวใหญ่มาก สวัสดีครับ วันนี้พามาริมทะเลเช่นเคยครับ วันนี้จะไปหาหอยครับ แต่น้ำยังลงไม่เยอะครับ เดี๋ยวต้องรอน้ำลงอีกนิดนึง จะไปหาตรงนี้ครับ ตรงหาดข้างหน้านี้ แต่ต้องรอน้ำลงก่อน บรรยากาศดีมากครับ แต่ร้อนไปหน่อยครับวันนี้ วันนี้แดดจัดมากเลย ดูครับ ท้องฟ้าใสมาก ร้อนมากด้วยครับ ต้องรอน้ำลงก่อนครับ อีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ก็ต้องเดินเที่ยวก่อนนะครับ บรรยากาศรอบๆครับ เจ้าจ๋อเจ้าจ๋อ เจ้าจ๋อออกมาหาหอยกินเหมือนกันนะ เฮ้ย ไม่กล้าเข้าใกล้มันครับ กลัวมันกัด เฮ้ย ไปละไปละ เดินไปละ ขี้เกียจรอแล้วครับ เดินข้ามน้ำเลย โอ้ ลึกประมาณเอวได้ครับ โอเค ถึงแล้ว ปลาเยอะมากครับ ปลาเยอะมาก ไม่รู้ไข่อะไรครับ สีม่วงสวยเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆกันนะครับ อันนี้เขาเรียกหอยดาวครับ ทานได้ครับอันนี้ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ อร่อยเหมือนกันครับ แต่ตัวมันเล็ก โอ้ ตรงนี้หอยดาวเยอะเหมือนกันครับ หอยดาว เยอะมาก เอาหอยดาวไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆด้วยดีกว่า นี่ครับหอยดาว นี่อีกตัวนึง นี่อีกตัวนึง อะไรเนี่ย โอ้หอยแครง
โอ้โหแข็งตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก หอยนี้ด้วย โอ้โห หอยแครงตัวใหญ่มากครับ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย
ตัวโคตรใหญ่
อืม นี่ไง
นี่ไงฉันก็เจออีกแล้ว ใช่สองตัวแล้วเนี่ย เนี่ยเจอตัวใหญ่ด้วยถ่ายมา
อืม หนึ่งตัว นี่ อ่ะอีกหนึ่งตัว เฮ้ยมีอีกว่ะ อีกหนึ่งตัว
ทำไมอีกตัวละ
เปลือกจ้า มีปะ
อุ้ยเจอสองสามตัวเลยอะ
นี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้จะเจอสองสามตัวเลย
ต้องเปลี่ยนที่ครับ หอยน้อยละ ต้องหาที่ใหม่ก่อน มันจะอยู่เป็นที่ๆครับ ที่ไหนถ้ามีหอยก็คือมีเยอะไปเลย ตรงนี้มีห่างๆนะ ไม่เยอะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ อ๋อไอตัวนี้นี่เอง ไอหอยตัวเดิม
น้ำอยู่
<coughs> มันอยู่ลึกมาก
ดึงก็จะขึ้น
ขึ้นมาสิโลกนี่ น่าหอยอะไรอ่ะ ดูดิ
ไหนตัวเคยบอกว่าเป็นหอยงวงช้างอะ
มันเหมือนหอยงวงช้างอ่ะ
กินได้ค่ะ
ใช่เปล่าไม่รู้
กินได้
นี่ไม่รู้หอยอะไรครับ เจอสามตัวละ ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยครับ ว่ามันคือหอยอะไร ขอความรู้หน่อยครับ นี่ครับที่หาได้ เดี๋ยวผมเอาไปล้างให้ดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวหาเพิ่มอีกครับ ยังน้อยไปหน่อย อันนี้เป็นหอยลูกยอครับ ทานได้ครับวันนี้ เอาไปด้วย เมื่อกี้เดินเจออีกสองตัวครับ หอยแครง ตัวใหญ่มากครับ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นแล้วครับ เริ่มขึ้นแล้ว คงต้องกลับแล้ว นี่ครับ อันนี้หอยที่หาได้ พอประมาณครับ ก็ได้ทำกับข้าวแล้ว น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ คงต้องกลับแล้วครับ ใครที่ถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปไหนต่อไป หรือจะพาไปทำอะไร เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ